พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยมากคือเก่าค่ะพี่น้องคะ มาเรารายละเอียดเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังณวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หลังจากที่เฮาได้เสนอนำเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังไปเมื่อ สาม วันที่ผ่านมา ในคลิปนี้เฮามาเบิ่งรายละเอียดว่า ราคามันสำปะหลังของเฮา จะกระเตื้องขึ้นหรือจะลงหรือ จะอยู่คงที่เฮามาเบิง แต่ละพื้นที่กันค่ะพี่น้อง ช่วงสามวันที่ผ่านมานั้นรู้สึกว่ามันสำปะหลังมีราคาขึ้นอยู่สี่จังหวัดด้วยกันเนาะพี่น้อง ราคา ขึ้นก็มีจังหวัดกาฬสินธุ์มีร้อยเอ็ด มหาสารคาม แล้วก็ขอนแก่นนะสี่จังหวัดนี้ราคาขึ้น แล้วทั้งบ้านพี่น้องเป็นจังไดน้อพี่น้อง ส่วนจังหวัดอุบลราชธานีน่ะในตอนนี้ราคาอ้างอิงอยู่ที่สามบาทสี่สิบสตางค์แต่ ถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งถึงนะพี่น้องเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้เลยสามบาทสี่สิบสตางค์แต่เฮานำไปขายเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งของเฮาบ่ถึงนั่นเฮาก็ได้อยู่ประมาณสองบาทกว่าๆนะอุบลราชธานี เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่สิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยราคาจะอยู่ที่สองบาทสี่สิบสตางค์ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องทำใจเพราะว่ามันสำปะหลังเฮาช่วงนี้บ่มีหรอกค่ะว่าจะจะมีแป้งมันนอกจากว่า เดือนมกรากุมภามีนาพุ่นละ ถึงจะมี ถึงจะมีเปอร์เซ็นต์แป้งนะพี่น้องแต่ว่า ช่วงหน้านั้นบ่รู้ว่าราคามันจะเป็นจังไดเดี๋ยวค่อยรับชมผลงานของเฮาต่อไปนะ นี่แปลงนี่ค่ะพี่น้องคะหญ้าเพิ่นบ่มีเลยถึงแม้ว่าราคามันจะตกเฮาก็ต้องค่อยเอาหุ่นให้ได้เอาหญ้าให้ได้แบบนี้เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับมันราคามันสำปะหลังณวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันต่อค่ะ ราคามันหัวค่ะพี่น้องคะประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะคะจากข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะคะ จังหวัดชลบุรีราคาลดค่ะคุณผู้ชมราคาลดลงไปเมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่สองบาทสี่สิบหกสตางค์ตอนนี้ราคาอยู่ที่สองบาทสามสิบห้าสตางค์แล้วนะคะ จังหวัดระยองราคายังคงที่สองบาทหกสิบห้าสตางค์ค่ะจังหวัดฉะเชิงเทราราคาลดค่ะคุณผู้ชมราคาลด สองบาทสี่สิบห้าสตางค์ถึงสองบาทแปดสิบสตางค์นะคะจังหวัดสระแก้วราคาลดเหมือนกันค่ะ หลังจากที่วันก่อนราคาจะอยู่ที่สองบาทสามสิบสตางค์ถึงสองบาทห้าสิบสตางค์ณวันนี้ราคาจะอยู่ที่สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ถึงสองบาทสี่สิบสตางค์นะคะ จังหวัดจันทบุรีราคายังคงที่นะคะสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ส่วนจังหวัดนครราชสีมาราคายังคงที่ค่ะสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ถึงสามบาทสิบสตางค์นะคะ ส่วนจังหวัดที่ขึ้นราคายังคงที่อยู่นะคะยังขึ้นราคาอยู่ไม่มีว่าจะลดค่ะคุณผู้ชมก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะสองบาทห้าสิบห้าสตางค์นะคะจังหวัดร้อยเอ็ดก็ราคาขึ้นเหมือนเดิมนะคะสองบาทสี่สิบสตางค์ มหาสารคามขึ้นค่ะสองบาทสี่สิบห้าสตางค์ ส่วนขอนแก่นราคาอยู่ที่สองบาทสี่สิบห้าสตางค์มีสี่จังหวัดนี้ราคาขึ้นแต่ยังไม่ลงนะคุณผู้ชมยังไม่ลงนะคะ สำหรับมันสำปะหลังกากแห้งโรงอัดนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีราคาจะอยู่ที่สองบาทห้าสิบสตางค์ถึงสามบาทนะคะ โคราชราคายังคงที่สองบาทห้าสิบสตางค์ถึงสองบาทหกสิบสตางค์ค่ะ ส่วนโรงงานอาหารสัตว์ค่ะโรงงานอาหารสัตว์ราคามันเส้นจะอยู่ที่เจ็ดบาทสี่สิบสตางค์ถึงเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ส่วนมันเม็ดค่ะคุณผู้ชมมันเม็ดจะอยู่ที่เจ็ดบาทสามสิบสตางค์ราคายังคงที่นะคะ กากแห้ง กากแห้งราคาสามบาทเก้าสิบสตางค์ถึงสี่บาทยี่สิบสตางค์นะคะส่วนราคาข้าวโพดลดลงต่อเนื่องค่ะเมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่ เก้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ณวันนี้ เหลือเพียง เก้าบาท ถ้วนค่ะคุณผู้ชมราคาลดลงไปนะคะ สำหรับแป้งมันสำปะหลังในประเทศไทยเราราคาจะอยู่ที่สิบห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์นะคะต่อกิโลกรัมส่วนราคาต่างประเทศนั้นราคาจะอยู่ที่สี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบหยวนต่อตันค่ะคุณผู้ชม ทีนี้เรามาดู มันเส้นกันนะคะ ราคาของมันเส้นค่ะพี่น้องคะจังหวัดชลบุรีนะคะราคาจะอยู่ที่หกบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะส่วนเนินหินนั้นราคาจะอยู่ที่หกบาทสามสิบห้าสตางค์ราคายังคงที่ค่ะ สำหรับบางไทรราคายังคงที่หกบาทสามสิบห้าสตางค์ถึงหกบาทแปดสิบสตางค์นี่คือราคามันเส้นนะคะ ส่วนนครหลวงราคายังคงที่หกบาทสามสิบห้าสตางค์ถึงหกบาทเจ็ดสิบสตางค์นะคะ จังหวัดลพบุรีค่ะคุณผู้ชมจังหวัดลพบุรีราคาจะอยู่ที่หกบาทเจ็ดสิบสตางค์นะคะราคายังคงที่ไม่มีขึ้นไม่มีลงค่ะส่วนตลาดมูเอ่อตลาดข้อมูลของตลาดจีนนะคะ มันเส้นภายในราคายังคงที่นะคะราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าสิบ ถึง สองพันเจ็ดสิบ หยวนต่อตันค่ะ ส่วนข้อมูลตลาดไทย ข้อมูลตลาดไทยนะคะมันเส้น เอฟ โอ บี ค่ะราคายังคงที่สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยสามสิบห้าหยวนต่อตันค่ะ สำหรับแป้งมัน เอฟ โอ บี เอฟ โอ บี ราคาจะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบห้าถึงสี่ร้อยแปดสิบหยวนต่อตันนะคะส่วนมาดูของตลาดเวียดนามกันบ้างตลาดเวียดนามกันนะคะมันเส้น ซี เอ็น เอฟ นะคะราคาจะอยู่ที่ณตอนนี้ลดราคานะคะวันก่อนราคาจะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบแปดถึงสองร้อยห้าสิบหยวนต่อตันณวันนี้ลงไปเหลือเหลืออยู่ที่สองร้อยสี่สิบสาม ถึงสองร้อยสี่สิบห้าหยวนต่อตันนะคะสำหรับแป้งมันของตลาดเวียดนาม ซี เอ็น เอฟ นะคะราคาจะอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อยหกสิบ หยวนต่อตันนะคะ เอาก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับราคามันสำปะหลังของเราค่ะคุณผู้ชม ณวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ความคืบหน้าเดี๋ยวช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยจะลง ราคา ความเคลื่อนไหวของราคามันสำปะหลังไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังหรือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะเราจะอัปเดตให้พี่น้องของเราได้รับชมกันทุกๆวันนะคะอย่าลืมติดตามแล้วก็กดไลค์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ของ ซี เอ็ม อาร์ แปดสิบเอ็ด ค่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าราคาของเราจะไม่กระเตื้องขึ้นแต่เราก็ดูแล ในส่วนของ หญ้าไม่ให้มีปกคลุมในพืชของเราเพราะว่านี่คือปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้เราได้รับผลผลิตจาก มันสำปะหลังที่เราปลูกไว้นะคะ ซี เอ็ม อาร์ แปดสิบเอ็ด ไม่ชอบด่างค่ะคุณผู้ชมสำหรับ สายพันธุ์ที่ชอบด่างก็คือ ซี เอ็ม อาร์ แปดสิบเก้า แต่บางพื้นที่เขาจะเรียกเป็นระยองแปดสิบเก้าเนาะแต่ทางบ้านเราจะเรียกเป็น ซี เอ็ม อาร์ แปดสิบเก้า ตอนนี้เรา ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะคะถึงแม้ว่า ราคาจะยังอยู่ประมาณนี้แต่พื้นที่ของเรา ไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้เพราะว่าเราต้องเอาออกเพราะว่า ถึงแม้ว่าพื้นที่นี้จะไม่มีน้ำท่วมแต่เราก็ต้องเอาออก เพราะว่าเราต้องการที่จะปลูกพืชสวนครัวที่ ทำรายได้ให้กับครัวเรือนของเรา พืชอายุสั้นนะคะเดี๋ยวเราติดตามรับชมว่าเราจะทำยังไงกันต่อไปนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ไร่มันของเราตอนนี้กำลังลงพื้นที่ปลูกถั่วลิสงค่ะคุณผู้ชมนี่ ปลูกถั่วลิสงนะคะให้พี่น้องของเราอยากรู้รายละเอียดไปดูที่ช่องป้าจอยเกษตร ห้าจี ก็ได้นะคะเราจะมีสองช่องทาง ก็คือช่องป้าจอยเกษตร ห้าจี แล้วก็ช่องของน้องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยเขาก็จะมีป้าจอยเป็นคนบรรยายเสียงแบบนี้นะคะโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีนะคะ